รู้มันคือประโยคที่ว่า มันเจ็บตรงไหนรู้ไหมฟ้า
เฮ้ยพี่ผมอยากผมอยากขอ
ขอขอดูขอดู
ขอตรงนี้ได้ปะ
พี่ก็บิ้วเกิน
ขอสดตรงนี้เลยผมอยากเห็นผมอยากเห็น
จำบทได้หรือเปล่า
ไม่ต้องมองได้ป่ะ
พี่ทำหน้าพี่
อ่าหนึ่งสองสาม มันเจ็บตรงไหนรู้ไหมฟ้า มันเจ็บตรงที่ทุกคนบอกว่าคุณรักผม แต่ผมจะเชื่อได้ยังไงล่ะในเมื่อผมไม่เคยได้ยินมันจากปากคุณเลย
ฟ้าไม่ใช่คนดีนะ ขอโทษที่ทำให้คุณเข้าใจผิดมาตลอด
ติดมอเตอร์เรือใช่ค่ะ ตรงนี้เขาหวานคุณนัวมากละมุนไปหมด
ในถึงในชีวิตจริงหรือในละครนะในถึงในชีวิตจริงหรือในละครนะ โดยไม่ได้ตั้งใจครับ
คนที่อยู่กับเรากำลังกรี๊ดอยู่นะคะ
ขอบคุณครับ
มีอีกเสียงหนึ่งที่คนก็ใช้เยอะ อาศิระครับอะ
อาศิระครับต้องให้เขาต้องให้เขาตอบก่อน
ดุจอัปสรค่ะ
อาศิระครับอาศิระจุฑาเทพ มีเรื่องเล่าครับเมื่อวานเมื่อวานมีคนไปพอดีเราไปถ่ายรายการใช่ไหมแล้วก็มีคนมา ตอนแรกเขาบอกว่าขอต่อบทได้ไหมคะโอ้ได้เลยครับ ดุดอับชื้นค่ะ ฮะ
พ่อคุณต้องพูดอะไรนะ
เอ่อคนนี้มาแรงคนนี้มาแรง คนนี้มาแรงสัญชาตญาณ
อ๋อ
อาศิระอาศิระอาศิระ
เฮ้ยตอนสัมภาษณ์งานไงเออคุณมีแฟน
อ่าคุณอ่าโอเค
อะไรบทอะไร
คุณมีแฟนหรือยังครับ
เพราะว่าไฟไฟสปอตไลท์จะส่องแล้วก็
ต้องเลิกลักกับกล้อง
ใช่ใช่ใช่
ต้องเลิกลักกับกล้อง
ฉันขอใช้ความรู้ที่เรียนมา อันมันจะยาวไป
มันจะยาวไป
ทำไมเรื่องนี้เขาจำบทกันได้ดี ไม่จำบทผมไม่ได้เลย
ดิฉันบอกว่าจะได้ใช้ความรู้ที่เรียนมายาว
อืมมันต้องพูดว่าอะไร
ในการทำงานประชาสัมพันธ์ของคุณที่ไม่ได้เห็นเป็นความสามารถค่ะ
พูดออกมาว่าฟ้าเกลียดมันอ่าโอเคโอเค ถ้านั้นมันจะยาวไปนะ ไม่พูดพูดออกมาว่าฟ้าเกลียดมัน
เปลี่ยนพวกสุดท้ายที่รู้ตัวพี่อุ้มก็บอก
อ่า
inner ยานะ
ไม่ได้ลำพา ฟ้าเกลียดมันไอ้พวก
พวก
พวกจุฑาเทพ
พวกจุฑาเทพ
พร้อมไหมครับฟ้า
พร้อมค่ะ
ห้าสี่สามสอง action
พูดออกมาว่าฟ้าเกลียดมัน ไอ้พวกจุฑาเทพ พูดพูดดิ
ฟ้าเกลียดค่ะ
ไม่เชื่อ
เกลียดเกลียดมัน ต้องบอกว่า ฉันไม่หลงกลคุณง่ายๆหรอก
พี่ไม่ได้อยากให้หลงกลพี่อยากให้หลงรัก แล้วมันต้องคุยโทรศัพท์กัน
อ๋อ
เอาแข่งกันก่อน
ต้องต้องต้องก่อน
ฉันไม่หลงกลคุณง่ายๆหรอก
พี่ไม่อยากให้หลงกลแต่ว่าพี่อยากให้หลงรัก เมื่อกี้เกือบพูดผิดแล้ว
โอ้นี่
หนูขอชื่อ
อะ
หนูขอบอกกับได้ไหม
อะไรนะอะไรนะ
อ่า
ว่าอะไรนะ
อันนี้ทำอะไรอีกนะเนี่ย ตามไม่ทันเลย